안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BABYMONSTER นั่นเองนะครับ ล่าสุดนี้ BABYMONSTER ได้ทำลายสถิตินะครับทุกคนทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเลย แม้แต่คลิปเปิดตัวของ member ใน BABYMONSTER นั้นเนี่ยก็ยังเปิดตัวมาไม่ครบทั้งวงเลยนะครับ แต่ว่าทำลายสถิติไปได้แล้วอีกหนึ่งสถิตินะครับ สถิตินี้เนี่ยเป็นสถิติของคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับที่สามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านวิวนะครับแบบว่ารวมวิดีโอทั้งหมดที่ปล่อยออกมาแบบอย่างเป็นทางการเลย ก่อนที่จะมีการเดบิวต์ของดาวสาวหรือว่าของเด็กๆนะครับ BABYMONSTER นั้นเนี่ยปล่อยคลิปวิดีโอมาเริ่มตั้งแต่ YG Next Movement มาจนถึงล่าสุดนี้นะครับ รวมกันทั้งหมดแล้วทุกคลิปวิดีโอมียอดวิวรวมกันทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวแล้วนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดไปเพียงแค่ สามสิบเอ็ด วันเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่านับเป็นประมาณเดือนรอบเดือนเนี่ยก็จะได้ หนึ่ง เดือนเต็มพอดีนะครับ ใช้เวลารวดเร็วมากๆเลย ซึ่งสถิตินี้นะครับ BABYMONSTER สาวน้อยมหัศจรรย์ของ YG วงใหม่เนี่ยเพิ่งจะทำลายสถิตินะครับ วงรุ่นพี่ร่วมค่ายเลยเป็นวงพี่ชายนะครับ นั่นก็คือ Treasure หรือว่าเด็กสมบัตินั่นเอง เด็กๆสมบัตินะครับเคยทำไปได้เนี่ยก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วันนะครับ แต่ว่า BABYMONSTER นั้นเนี่ยเข้ามาเหนือนะครับทุกคนใช้เวลาทั้งหมดเพียงแค่ สามสิบเอ็ด วันเท่านั้นทำให้คลิปวิดีโอต่างๆที่ปล่อยออกมานั้นรวมยอดวิวกันได้บน YouTube ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวก่อนเดบิวต์นะครับสำหรับคลิปวิดีโออย่างเป็นทางการทุกคลิปวิดีโอเลย แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสถิตินี้เนี่ยเป็นสถิติที่สามารถทำได้เพียงแค่ สอง วงเท่านั้นมีเพียงแค่ สอง วงเท่านั้นที่ทำได้นะครับนั่นก็คือ Treasure ก่อนหน้านี้ใช้เวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วันนะครับและ BABYMONSTER นั้นใช้เวลาทั้งหมดเพียงแค่ สามสิบเอ็ด วันหรือประหนึ่งเดือนเต็มนะครับกับการทำสถิตินี้ทุบอีกแล้วนะครับยังไม่ได้เดบิวต์เลยคลิปเปิดตัวยังไม่ปล่อยมาครบทั้งวงด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็สามารถสร้างสถิตินี้ขึ้นมาได้นะครับเราต้องมารอดูกันว่าถ้าหาก BABYMONSTER นั้นเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยจะสร้างความปัง engagement ต่างๆ ยอดวิว YouTube เนี่ยจะพุ่งขนาดไหนนะครับรวดเร็วสุดๆเลยนะครับได้มีข่าวออกมาว่าน่าจะประมาณเดือนมีนาคมของปีนี้นะครับมารอดูกันดีกว่าว่าจะจริงหรือเปล่าเราจะได้เจอ BABYMONSTER ในเดือนมีนาคมนี้จริงๆไหมนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคืนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอีกหนึ่ง member นะครับที่จะถูกเปิดตัวมาเหลือสองคนสุดท้ายแล้วมารอดูกันว่าจะเป็นสาวญี่ปุ่นหรือว่าสาวไทยของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวความปังและสถิติใหม่ที่เบมอนสามารถทำได้ทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมรอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ member คนใหม่ของเบมอนที่จะเปิดตัวมาในคืนนี้สี่ทุ่มของทางประเทศไทยกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอันยอง